เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 371 เสร็จสิ้นการปรับสภาพพร้อมรบ 5 วันต่อมาห้องปฏิบัติการหลอมสร้างขั้นสูงแห่งหนึ่งในเมืองจีสิง ห้องปฏิบัติการหลอมสร้างประเภทนี้มีไว้ให้นักตระเวนดวงดาวเช่าใช้งาน ติดตั้งอุปกรณ์วิเศษจำนวนมากจากยุคจักรวรรดิซิงไห่ซึ่งรวบรวมมาจากดวงดาวลับ ต่อให้เทียบกับห้องปฏิบัติการหลอมสร้างขั้นสุดยอดในภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเซินไห่ก็หาได้อ่อนด้อยกว่าไม่หลี่เหยาเมื่อค้นพบสถานที่อันดีงามเช่นนี้ในเมืองจีสิงประหนึ่งว่าค้นพบเหมืองทองคำขนาดใหญ่ก็มิป่าน มันลิงโลดยินดีแทบคลุมคลั่งฝังตัวเองอยู่ในนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนใช้แต้มคุณูปการแรกเริ่มที่ได้รับมาไปจนหมดสิ้นอย่างไรก็ตามผลกำไรก็มากมายเช่นกัน พวกท่านลองดู หลีเหยาทางหนึ่งใช้แผ่นหนังท้องอันอ่อนนุ่มของจระเข้สามเขาขัดถูชิ้นส่วนเกาะชิ้นสุดท้ายจนเงาวับก่อนจะประกอบกลับเข้าไปบนชุดรบอีกครั้งและหันมากล่าวกับสหายร่วมทีมด้วยรอยยิ้มเห็นชุดรบผลึกวิเศษ5ชุดวางอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องปฏิบัติการนี่เป็นชุดรบประจำตัวของสมาชิกทั้ง5ของทีมฉิงธงผ่านการสู้รบสมบุกสมบันในดวงดาวลับหลายครั้งหลายหนเดิมทีเต็มไปด้วยความเสียหายภายนอกและภายในนับไม่ถ้วนทั้งยังซุกซ่อนความเสียหายร้ายแรงโดยที่พวกมันไม่รู้ตัวแต่หลังจากที่หลีเหยารับทำการซ่อมบำรุงและขัดเงาอย่างเต็มรูปแบบชุดรบเหล่านั้นก็ราวกับเกิดใหม่อย่างสมบูรณ์ ไม่ทราบว่าข้าคิดไปเองหรือไม่ฉะไหนรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนมากสามารถทำการเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นและแม่นยำถึงที่สุดปฏิกิริยาตอบสนองก็คมชัดและรวดเร็วขึ้นมากอัตราการสิ้นเปลืองพลังปราณยังลดต่ำลงอีกด้วยจะเป็นไปได้อย่างไร หัวหน้าหงธงสวมชุดรบผลึกวิเศษคู่ใจ ต่อยออกสองหมัดตามอำเภอใจปรากฏเป็นคลื่นกระแทกแผ่พุ่งไปในอากาศ ไม่ใช่แค่คิดไปเองแน่นอนประสิทธิภาพของชุดรบเพิ่มสูงขึ้นไม่ผิดแน่เทียบกับก่อนหน้านี้ระยะการโจมตีทางจิตของข้าขยายกว้างขึ้นอย่างน้อย 5% และระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีก 4% ช่างเหลือเชื่อจริงๆหลี่เหยาเจ้าทำได้อย่างไรกันข้าไม่เห็นว่าจะมีการดัดแปลงใหม่ที่ตรงไหนเลย คนใบป่าเหวยฉีร้องออกมาอย่างอัศจรรย์ใจชุดรบของมันเป็นชุดรบผลึกวิเศษที่ออกแบบมาสำหรับการต่อสู้ทางจิตโดยเฉพาะเรียกว่าพูดรวงตาสามารถขยายพลังของคลื่นสมองสำหรับการโจมตีทางจิตหมวกเกราะมีขนาดใหญ่โตเป็นพิเศษแทบจะครอบคลุมร่างกายส่วนบนทั้งหมดทำให้ดูหนักมากราวกับปลาหัวโตตัวหนึ่งหลี่เหยายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ชุดรบผลึกวิเศษของท่านข้าไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรมากนัก เพียงแค่ปรับแต่งให้เข้ากับส่วนสูง รูปร่างและลักษณะนิสัยของท่านเท่านั้น เพื่อให้ชุดรบผลึกวิเศษเหมาะสมกับแบบฉบับการต่อสู้ของท่านมากขึ้น นั่นไม่ใช่เท่ากับวัดตัวตัดเสื้อหรอกหรือ คนใบ้ป่าเหวยฉีอุทานดังลั่นข้ากระทั่งไม่เคยนึกฝันมาก่อนว่าจะได้สวมชุดรบผลึกวิเศษชนิดวัดตัวตัดเสื้อ สำหรับผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีเมื่อต้องเลือกชุดรบผลึกวิเศษมันจะต้องอยู่ในสภาพน่ากระอักกระอ่วนไม่น้อยหากเป็นยอดฝีมือด่านจินตันหรือยอดคนด่านหยวนอิงที่แข็งแกร่งและร่ำรวยมากกว่าพวกมันสามารถซื้อวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินจำนวนมากว่าจ้างช่างเกราะและทีมนักหลอมสร้างมืออาชีพด้วยค่าตอบแทนสูงลิบลิ่วเพื่อสร้างชุดรบผลึกวิเศษที่สอดคล้องกับขนาดรูปร่างพลังฝีมือและรูปแบบการต่อสู้ของพวกมันโดยเฉพาะ ชุดรบผลึกวิเศษเช่นนี้มีหนึ่งเดียวในโลกถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อพวกมันโดยเฉพาะช่วยให้พวกมันสามารถแสดงพลังฝีมือได้ถึงขีดสุดหรือหากเป็นผู้บำเพ็ญระดับต่ำในด่านเหลียนชีเพียงชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากก็เกินพอแล้วสำหรับพวกมันเนื่องเพราะในระดับชั้นของพวกมันยังไม่ถึงขั้นที่ต้องพิถีพิถันอันใดมากนักแต่สำหรับผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีแม้ว่าชุดรบผลึกวิเศษที่พวกมันใช้งานล้วนถูกหลอมสร้างด้วยฝีมือของช่างเกราะมืออาชีพที่เก่งกาจเช่นกันไม่ใช่รุ่นผลิตจำนวนมากที่ผลิตด้วยสายการประกอบในโรงงานอาวุธแต่จะอย่างไรยังคงเป็นรูปแบบการผลิตหลายชุดในคราวเดียวตามจำนวนของสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินที่มีอยู่ไม่ถึงขั้นที่ว่าสร้างขึ้นเพื่อใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะแม้ว่าชุดรบผลึกวิเศษจะสามารถปรับขนาดภายในร่างกายโดยอัตโนมัติในระดับหนึ่งแต่ยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบอีกมากสำหรับยอดฝีมือระดับพวกมันหากชุดรบผลึกวิเศษมีขนาดใหญ่เกินไปเล็กน้อยหรือเล็กเกินไปสักเล็กน้อยก็ยากที่จะแสดงพลังออกมาได้ถึงขีดสุด กล่าวไปแล้วนี่ไม่ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่อันใดผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีทั่วไปปกติก็มักจะกล้ำกลืนฝืนทนกันไปได้แต่เมื่อได้ลองสวมใส่ชุดรบผลึกวิเศษที่หลีเหยาปรับเปลี่ยนตามขนาดรูปร่างและลักษณะนิสัยของพวกมันอย่างระมัดระวังทุกคนในทีมฉิงทงคอยได้ร่วงรู้ว่าสิ่งใดที่เรียกว่าเบาดุจขนนกคนและชุดรบหลอมรวมเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์ชุดรบผลึกวิเศษที่มีน้ำหนักหลายตันเมื่อสวมอยู่บนร่างกลับรู้สึกว่าเบาบางราวกับปีกจักจั่นแทบจะไม่รู้สึกว่าอยู่ในชุดรบด้วยซ้ำเพียงแค่ปรับแต่งเล็กน้อยอย่างที่เจ้าว่าก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมของทีมฉิงทงเราได้อย่างน้อย 10% ความหวังที่จะเข้าสู่10อันดับแรกก็ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยแล้วหรือเหยาเจ้านับว่าร้ายกาจโดยแท้ คนใบ้ป่าเหวยฉีโห่ร้องอย่างตื่นเต้นยินดี จากนั้นทำท่าฉุกคิดอันใดได้ กล่าวต่อไปว่า ใช่แล้ว ชุดรบที่เจ้าใช้อยู่ในตอนนี้เป็นรุ่นใด ข้าได้ยินติงหลิงตังบอกว่าเจ้ายังใช้ชุดรบกระดูกทมิฬอยู่ใช่หรือไม่ นั่นไม่ใช่รุ่นผลิตจำนวนมากหรอกหรือ เกรงว่าประสิทธิภาพจะไม่เพียงพอกระมัง เจ้าต้องการเปลี่ยนหรือไม่ ถูกต้องหลี่เหยา ชุดรบกระดูกทมิฬเกรงว่าคงไม่เหมาะที่จะใช้งานในดวงดาวลับ หัวหน้าหงทงกล่าวด้วยซุ้มเสียงห่วงใยกังวล ชุดรบผลึกวิเศษทุกรุ่นสามารถใช้แต้มคุณูปการซื้อได้ในเมืองจีซิง เมื่อหักส่วนลดแล้วยังจะมีราคาถูกกว่าโลกภายนอกอย่างน้อย 30% ซึ่งถือเป็นสิทธิพิเศษสำหรับนักตะเวนดวงดาวที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ในดวงดาวลับอย่างพวกเราอีกด้วย เจ้าเป็นผู้มาใหม่อาจยังไม่มีแต้มคุณูปการมากพอ แต่ไม่เป็นไร ทีมฉิงธงเรามีแต้มคุณูปการของทีมอยู่จำนวนหนึ่ง สามารถนำมาใช้เพื่อสนับสนุนเจ้าก่อน นอกจากนี้พวกเราทุกคนก็มีแต้มคุณูปการที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกมากมาย หากนำมารวมกัน สมควรเพียงพอที่จะซื้อชุดรบผลึกวิเศษที่ดีกว่าให้แก่เจ้าได้ หลีเหยารู้สึกอบอุ่นใจ แย้มยิ้มพลางสั่นศีรษะ นั่นยังไม่จำเป็นตุยจ้าง ชุดรบกระดูกทมิฬของข้าไม่ใช่รุ่นธรรมดาที่ผลิตจำนวนมาก โครงร่างหลักของชุดรบกระดูกทมิฬมาจากวิทยาการในยุคจักรวรรดิซิงไห่ผ่านการขัดเกลาแก้ไขจากภาควิชาหลอมสร้าง วิทยาลัยการสงครามต้าฮวงนานกว่า 20 ปี แม้ไม่อาจเอ่ยว่าอ้างว่าสมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยก็เป็นโครงร่างพื้นฐานชั้นเลิศที่ยืดหยุ่นมาก เหมาะเจาะพอดีกับแบบฉบับการหลอมสร้างและการต่อสู้ของข้า เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ในการดัดแปลงแก้ไขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ชุดรบกระดูกทมิฬที่ข้าสวมใส่ถูกปรับแต่งเพื่อตัวข้าเองโดยเฉพาะ ใช้วัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินจำนวนมากมาย มาทดแทนตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าลำพังราคาค่าวัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นจำนวนมากกว่า 1,000 ล้าน ในด้านประสิทธิภาพ รับรองว่าไม่แพ้ชุดรบผลึกวิเศษชั้นยอดที่มีราคามากกว่า 3,000-4,000 ล้านตามท้องตลาด นอกจากนี้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาข้ายังใช้ชุดรบกระดูกทมิฬมาโดยตลอด สนิทสนมคุ้นเคยราวกับเป็นร่างกายของตัวเอง หากเปลี่ยนเป็นชุดรบรุ่นอื่นๆ อย่างกระทันหัน อาจต้องปรับตัวใหม่อีกครั้ง ซึ่งไม่แน่ว่าจะเป็นเรื่องดี แต่ที่ทุกคนว่ามาก็ไม่ผิด การสำรวจดวงดาวลับเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นหลังจากนี้ข้าตั้งใจว่าจะซื้อวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเพิ่มเติม เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ชุดรบกระดูกทมิฬมากขึ้นไปอีก ชุดรบผลึกวิเศษของทุกคนก็สามารถเสริมความแข็งแกร่งได้อีกมากเช่นกันข้าจัดเตรียมแผนการปรับเปลี่ยนเอาไว้หลายประการ รายละเอียดของสมบัติวิเศษแห่งฝาดินที่ต้องใช้และผลการคาดการค่าประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นล้วนแสดงอยู่ที่นี่แล้ว ทุกท่านลองพิจารณาดู ยอดเยี่ยม ข้าไม่ขัดขาน ให้จัดการตามที่เจ้าว่ามาได้ทันที หงทงกล่าวอย่างไม่รีรอลังเล รอสักครู่ข้าจะโอนแต้มคุณูปการให้เจ้า 50,000 คะแนน เจ้าสามารถซื้อหาวัตถุดิบที่ต้องการได้โดยตรงผ่านทางสมองกลควบคุมหลักของเมืองจีซิง ไม่ว่าสิ่งใดที่เจ้าคิดว่ามีประโยชน์ต่อการยกระดับความสามารถในการสู้รบของทีมฉิงทงเรา ก็ให้ซื้อหามาได้ตามใจชอบ ทีมรบดวงดาวเมื่อเข้าสู่ดวงดาวลับ ก็มีเพียงเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบกายเท่านั้นที่สามารถพึ่งพาได้ แม้ว่าจะร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์บัญชาการที่ดินแดนกำเนิดสวรรค์ แต่กว่าที่กำลังเสริมจะมาถึง อย่างเร็วที่สุดยังต้องใช้เวลาอีกหลายสิบนาทีทว่าหากพบพานกับเหล่ายอดฝีมือเผ่าอสูรไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงระยะเวลาหลายสิบนาทีแล้ว เนื่องเพราะเพียงแค่3 นาที 5 นาที ก็มากพอให้พวกมันกลายเป็นกองกระดูกเฝ้าดวงดาวลับไปตลอดกาลดังนั้นสหายร่วมทีมที่ไว้วางใจได้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด ไม่ว่าผู้ใดก็ย่อมหวังว่าสหายที่ข้างกายของพวกมันจะแข็งแกร่งมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 12 วันต่อมา โลกเศษซากที่รกร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่ง มีเศษหินระเกะระกะปกคลุมไปทั่ว ไอร้อนสีน้ำตาล อมเหลืองพุ่งออกมาจากรอยแตกเป็นระยะ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นกำมะถันเข้มข้น ควันสีเหลืองขนาดใหญ่ม้วนตัวขึ้นบนท้องฟ้า เกิดระเบิดขึ้นเป็นครั้งคราว กลายเป็นกลุ่มเมฆรูปเห็ดสีเทาดำลอยขึ้นช้าๆ นี่คือสนามฝึกการต่อสู้จริง โดยปรับเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศให้คล้ายกับดวงดาวลับ มีสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายมาก ทีมฉิงทงทำการฝึกฝนปรับสภาพของทีมครั้งที่ 7 อยู่ที่นี่ แกรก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  จากรอยแตกที่ไอร้อนสีน้ำตาลอมเหลืองพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง มีหนอนประหลาดที่ลำตัวหยาบหนากว่างูเหลือม ทั่วลางปกคลุมไปด้วยก้อนหินและมีความยาวมากกว่า 10 เมตร คืบคลานออกมากว่า 20 ตัว ส่วนหน้าของหนอนสัตว์ประหลาด คลีสยายประดุจดอกไม้บาน เผยให้เห็นปากกว้างสีโลหิต ที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคมแน่นขนาดหลายร้อยซี่ น้ำลายที่เข้มข้นราวกับน้ำกรดสาดกระเซ็นไปตามก้อนหิน ก่อให้เกิดประกายไฟลุกวาบขึ้นทันที อยู่ หงทงตวาดก้องคลื่นอากาศแพร่กระจายออกจากล่างราวกับวิญญาณร้ายฟื้นคืนชีวิต พุ่งตรงไปยังหนอนหินเหล่านั้นในบัดดลหนอนหินมากกว่า 20 ตัวเชื่องช้าลงทันที ปากส่งเสียงกรีดร้องแปลกพิกล ราวกับว่าจู่ๆพวกมันก็ถูกภูเขาที่มองไม่เห็นกดทับเอาไว้อย่างแน่นหนา ปัง ปัง ปลอกกระสุนเหลิงจือหมิง ยิงกราดไปทางซ้ายขวา กระสุนระเบิดเจาะเกราะอันทรงพลังกระหน่ำยิงใส่ร่างหนอนหินอย่างนับไม่ถ้วน เศษหินกระเด็นเวียนว่อน เลือดเนื้อสาดกระจายไปทั่ว คนใบ้ป่าเหวยฉีปากพึมพำถ้อยอาคมฟังไม่ได้ศัพท์ ไม่เห็นว่ามันมีความเคลื่อนไหวอย่างไร แต่หนอนหินมากกว่า 20 ตัว เริ่มกระสับกระส่ายอย่างรุนแรง ราวกับถูกศัตรูตามธรรมชาติจับจ้องเขม็ง ท่อนหางของพวกมันบิดงอด้วยความกระวนกระวายใจ ยังมีหนอนหินอีกอย่างน้อย 30 ตัวกำลังพุ่งออกมาจากรอยแยกด้านขวา ต้านเขอรีบระเบิดก้อนหินทางขวามือของเจ้าก่อน จะได้ปิดกั้นรอยแยกถ่วงเวลาพวกมันสักระยะหนึ่ง แย่แล้ว มีสหายตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งมาจากทางด้านซ้าย ฟังจากเสียงนี่มันหนอนหินร้อยขา เจ้าพวกที่อยู่ในเมืองจีซิงจะเกินเลยไปหน่อยแล้ว นี่เป็นเพียงสนามฝึกซ้อมเท่านั้น แต่พวกมันถึงกับปล่อยสัตว์อสูรที่น่ากลัวเช่นหนอนหินร้อยขาเอาไว้ด้วย นกนางแอ่นเอียนหยางเทียน นอนผังภาพอยู่บนพื้น แนบหูข้างหนึ่งกับพื้นหินแข็งกระด้างรายงานตำแหน่งจำนวนและประเภทของศัตรูได้อย่างแม่นยำภายในเสี้ยววินาที ครึ่งนาทีให้หลังคล้ายมีเนินเขาขนาดย่อมแห่งหนึ่ง ปูดโปนขึ้นบนพื้นอย่างฉับพลัน พื้นดินเต็มไปด้วยรอยแตกร้าวรูปใยแมงมุม แล้วทันใดนั้นระเบิดออกราวกับภูเขาไฟระเบิด จากนั้นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่ดูคล้ายกับตะขาบอสูรซึ่งขยายใหญ่ขึ้นหมื่นเท่า พุ่งออกมาจากใต้พื้นผงาดร่อนอยู่กลางอากาศ สองเขี้ยวหยาบหนากว่าต้นขาของลีเหยาปกคลุมไปด้วยหมอกพิษหนาแน่น ลีเหยาและติงหลิงตังหันมามองหน้ากัน แม้จะปิดกั้นด้วยหมวกเกราะที่หนาหนัก แต่ทั้งสองยังสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นลิงโลดของอีกฝ่าย เปลวไฟในดวงตาของพวกมันลุกโชนเป็นจังหวะเดียวกัน หลี่เหยาชักดาบสะบั้นสายลมโลหิตเดือดออกจากฝัก ปราณดาบโลหิตยาว 5-6 เมตรพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ติงหลิงต่างรอบกายปรากฏพายาอสรพิษเปลวไฟขนาดมหึมา3ตัว พร้อมกันนั้นดอกบัวเพลิงสีแดงฉาดสองดอกค่อยๆแย้มบานบนหมัดทั้งสองของนาง ทั้งสองตวาดอย่างพร้อมเพรียง เจ้าลูกสำซนจงตายให้แก่ข้า การฝึกปรับสภาพทีมของทีมฉิงทงใช้เวลาไปเกือบ1 เดือน แต่ผลการฝึกเป็นที่น่าพอใจยิ่ง ตามการประเมินของหัวหน้าทีมหงทง แม้ว่าพลังการสู้รบโดยรวมจะยังไม่อาจเทียบเท่ากับรุ่นก่อน แต่เมื่อเพิ่มหลีเหยาและฝีมือการปรับเปลี่ยนชุดรบผลึกวิเศษของมันเข้ามา ก็ช่วยเพิ่มความเป็นไปได้ของตัวเลือกทางยุทธวิธีอีกมากมาย และยังเพิ่มพลังสู้รบของทุกคนได้เป็นอย่างมาก ร่องรอยเก่าๆ ค่อยๆเลือนหายไป รูปแบบยุทธวิธีใหม่กำลังค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้น อย่างไรก็ตาม ในช่วง1 เดือนนี้ ทีมรบดวงดาวอื่นๆ ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย ไม่ทราบว่าสมาคมดวงดาวลับ และเหล่าผู้นำระดับสูงของสหพันธ์มีจุดประสงค์อย่างไร แต่ในระยะเวลาอันสั้น ข่าวลือเรื่องการค้นพบดวงดาวสุดขอบฟ้า และการสร้างปืนใหญ่กำเนิดสวรรค์ก็แพร่กระจายไปในหมู่นักตระเวนดวงดาวอย่างรวดเร็วราวกับมีใครบางคนเจตนาปล่อยข่าวออกมา ยามนี้นักตระเวนดวงดาวแทบทั้งหมดล้วนทราบกันทั่วหน้าว่าอย่างช้าที่สุดภายในปลายปีนี้จะมีการคัดเลือกทีมรบดวงดาวชุดแรก เพื่อส่งไปสำรวจดวงดาวสุดขอบฟ้า และทีมรบดาราชุดนี้มีโอกาสที่จะได้รับคำชี้แนะ หรือกระทั่งสืบทอดเมล็ดพันธุ์วิญญาณของยอดคนด่านหยวนอิง สำหรับผู้บำเพ็ญตนด่านจูจี เช่นพวกมันไม่มีรางวัลใดยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นตลอด1 เดือนมานี้ ทีมรบดวงดาวทั้งหมดพากันกระโดดเข้าร่วมภารกิจสำรวจดวงดาวลับอย่างบ้าคลั่ง ทางหนึ่งเพื่อฝึกฝนสมาชิกในทีม อีกทางหนึ่งจะได้รวบรวมแต้มคุณูปการ และยกระดับทีมของตนในทำเนียบดวงดาว ส่วนทีมฉิงทงเอาแต่หมกตัวอยู่ในสนามฝึก และเมืองจีซิงตลอดทั้งเดือน ไม่ได้รับภารกิจสำรวจดวงดาวลับแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นอันดับของพวกมันในทำเนียบดวงดาวลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันอยู่ที่อันดับมากกว่า 80 และหากตกไปอยู่ในอันดับต่ำกว่า 90 10 อันดับสุดท้ายจะต้องเผชิญกับการท้าทายจากทีมนอกทำเนียบในช่วงปลายเดือน แม้ว่าพวกมันไม่ได้บาดวิตกอันใด แต่ก็นับว่าทั้งน่ารำคาญและเสียเวลา ดังนั้น1 เดือนหลังจากที่หลี่เหยาเข้าร่วมทีมฉิงทงอย่างเป็นทางการ การเดินทางออกจากภพกำเนิดสวรรค์เพื่อสำรวจดวงดาวลับครั้งแรกในชีวิตของมัน ในที่สุดก็เริ่มขึ้น